สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้กลับมาพบพ้อกับช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ นะจ้าทุกคน วันนี้พาทุกคนมากินข้าวนะจ๊ะ กินข้าวเที่ยงนะจ๊ะเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับครอบครัวด้วยจ้าทุกคน มา วันนี้อาหารเที่ยงมี แจ่วกะปิจ้าทุกคนแจ่วกะปิตำตำมื้อเช้านี้เนาะ แล้วก็มีผัดผักบง ผัดผักบงเหลือหน่อยนึง คับแคบจักหน่อย แล้วก็มีอันนี้ มีทอดไข่ ผักบ่มีเหลือ มีแต่มะเขืออย่างเดียวมะเขือเก็บเอาอยู่ในสวนเนาะอยู่หลังเฮือน มา มากินกันเลย เพราะว่าหิวแล้ว เอ็ดไว้ก็แต่เช้าเนาะ กะ เอ็ดกับข้าวเทื่อนึงก็กินได้สองคาบเนาะ กินเช้ากินเที่ยง ลืมเอาส้อมมาอย่าดอก เสียดายผักน้อยเนาะ ผัดผักบง ผักบงอัน ผักบงแก้วนะ มื้อนี้ก็คอขันก็แต่เช้า เอ็ดอันนั้น เอ็ดสาคูเนาะ สาคูใส่หมูเอ็ดไปขายตลาด เขาเจ้าละห่อข้าวเนาะ ห่อข้าวอัน บุญนะบุญเดือนเก้านะ มื้อนี้ก็เอ็ดไปขาย ตอนแรกว่าละเอ็ดอัน ขนม พ่อบ้านเพิ่นอยากกินสาคูใส่หมู ก็เลยละเอ็ดให้เพิ่นกิน เอ็ดแล้วก็ เอ็ดหลายเนาะเอ็ดไปขายพร้อม เอ็ดหลายเติบเลยเต็มเต็มกระโตกแล้วล่ะ ยามเขาเสิร์ฟถุงยังคิดอยู่ว่า จะเสิร์ฟถุงหรือเสิร์ฟกล่องเนาะ มะเขืออ่อนอ่อน ฝนตก ก็แต่เช้า เมื่อคืนนี้ก็เมื่อคืน หามาหยุดนี่ล่ะ ตอนแรกยังอุกอยู่ว่า คันฝนมีเสาเลยเลยเนาะ มื้อนี้ค่ะเป็นมื้ออัน มื้อคนลงตลาดซ้ำ มื้อคนไปซื้อของเนาะ คนอีสานเนาะ บุญเดือนเก้าบุญห่อข้าวประดับดิน เป็นการเอ็ดบุญ เพื่ออัน บรรพบุรุษเนาะที่ล่วงลับไปแล้ว จักเว้าถืออยู่บ่เนาะ แม่ก็เลยไม่ได้ลงดอก ยาย ยายน่าจะไปวัด ยายลง เพราะว่าแม่จะได้ดูเฝ้าเล็กน้อย ที่จริงมันถือวันเสาร์อยู่แต่ว่าพ่อบ้านเพิ่นมีงาน มีงานเสาร์อาทิตย์นี้เพิ่นมีงาน คันถือแบบ คันพ่อบ้านเพิ่นหยุดก็พอแล้วได้ไปอยู่เนาะ วันนี้พัดมันยะก็เลย เออยายลงผู้เดียว แม่ก็เลยได้เฝ้าเด็ก ก็โอนนำเต็มเครื่องพากันเต็มเครื่องเต็มของ ข้าวมากกอกยาเนาะ ข้าวกับข้าว แบบว่า แต่งผ้าเข้าเลย แล้วเราเอ้ยอ่อมกบ เห็นยายว่าเราอ่อมกบ แซ่บได้มะเขือ เสียดายผักน้อยวะ มื้อเยอะกินตำแจ่วกะปิผัด เยอะมื้อตู้เย็นบ่มีผัก มื้อเรือผักหลายค่ะมีเยอะเนาะ มื้อเรือบ่มีผักก็คือเยอะ กินข้าวก็มีตรงเวลาเด้ ข้าวเที่ยงอยู่แต่ว่ากินประมาณ สามโมงนะสามสี่โมงนะ สามโมงกว่าเลย แจ่วกะปิแม่อ่ำ ไม่ได้เสิร์ฟกะปิหลายเด้ เสิร์ฟจักหน้อยพอมันหอม เสิร์ฟหลายก็ เหม็น เสิร์ฟพอมันหอมแล้วแต่ผู้มักเนาะ สูตรเผอสูตรมัน เปรี้ยวหวานเค็ม สามรส อืม เอา เอาละจ้ะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า